เชิญค่ะ อ่ะคุณฟอร์มมาพอดี คุณฟอร์ม พอดีร้านอาหารสาขา18ของเราที่เชียงใหม่กำลังขาดผู้จัดการ ฉันคิดว่าจะเลื่อนขั้นให้คุณไปเป็นผู้จัดการที่นั่น คุณคิดว่าไง
ครับ ยินดีครับ
โอเค งั้นพรุ่งนี้เจอกันที่ร้านอาหารนะ เดี๋ยวเย็นนี้ฉันจะจองตั๋วเครื่องบินให้
ได้ครับ งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
เชิญค่ะ
Yes!
คุณเจน
อ้าวท่านประธานสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวผมฝากคุณต้มมาม่ากระป๋องนี้ให้ผมหน่อยสิ
ได้ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวคุณเจกับผู้จัดการใหม่เนี่ยจะมาที่นี่ แต่ว่าตอนนี้ผมหิวมากเลย ยังไงผมฝากจัดการมาม่าหน่อยนะ
ได้เลยค่ะท่านประธาน ได้แล้วค่ะท่านประธาน
ขอบคุณครับ
เธอเห็นร้านนี่ไหม เดี๋ยวเขาอ่ะจะมาเป็นผู้จัดการร้านนี้ ไป เดี๋ยวเขาพาไปกินของอร่อย
สวัสดีค่ะคุณลูกค้ามากี่ท่านคะ
สองคน อ๋อนั่นเนี่ยสามีฉัน เดี๋ยวเขาจะมาเป็นผู้จัดการที่นี่นะ เธอช่วยหาที่นั่งดีๆให้เราหน่อยละกัน ได้ยินไหม
ได้ค่ะเชิญทางนั้นเลยนะคะ โอเค
เอ๊ะ นี่มันสืบเพื่อนเก่าสมัยเรียนนี่
ๆโห ร้านหรูขนาดเนี้ยแกมีปัญญากินแค่มาม่านี่เหรอ
อ่า น้ำชาเราไม่ได้เจอกันนานเลยนะ นั่งก่อนสิ น้ำชา อันนี้คงเป็นแฟนใช่ไหม เอางี้ดีไหม เดี๋ยวนี้สั่งให้เต็มที่เลยนะ เดี๋ยวเราเลี้ยงเอง
โห ดูจากสภาพการแต่งตัวของแกแล้วเนี่ย ยังจะกล้าเอ่ยปากว่าจะเลี้ยงพวกฉันอีกเหรอ เลี้ยงอะไรอ่ะ มาม่านี่เหรอ
อ่าสั่งเต็มที่เลยนะสั่งเลย
น้อง ขอเมนูหน่อย
รับอะไรดีคะ
เอา อันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้เดี๋ยว
เอาแค่นี้แหละ
ค่ะ
แต่งตัวโจรขนาดเนี้ยยังมีหน้าจะมาเลี้ยงพวกเราอีกเหรอ เงินเดือนเท่าไหร่กันน่ะ นี่ สามีของฉัน ต่อไปเขาจะเป็นผู้จัดการที่นี่ ถ้าครั้งหน้าแกจะมากินมาม่าที่นี่อีกแล้วก็ฉันให้กินฟรีก็ได้นะ ในฐานะเป็นเพื่อนเก่ากัน
อาหารได้แล้วค่ะ ทานให้อร่อยนะคะ
เรากินของเราไปเถอะ ไม่ต้องไปสนใจมันหรอก ไอ้น้อง เนี่ยเขาเรียกว่าอาหารชั้นสูง ถ้าวันไหนที่ฉันไม่ได้กินของดีๆเนี่ย ฉันรู้สึกไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวเลยวะ
เหรอ งั้น เชิญพวกเธอสองคนกินกันเลยนะ เดี๋ยว เรากินมาม่าต่อก็ได้
จะทำอะไรอะ
ฉันก็จะถ่ายรูปมันไปโพสต์ในกลุ่มไลน์ไงให้เพื่อนๆดูว่าชีวิตมันเป็นยังไงบ้าง
จนๆแบบเนี้ย คงไม่ค่อยได้กินของดีๆเลยสิ วันนี้ฉันใจดี ฉันแบ่งให้แก
นี่คุณทำแบบนี้มันจะเกินไปแล้วนะ
เกินไปงั้นเหรอ ก็ฉันรวยกว่าแก
ท่านประธานคะคุณเจมมารอพบแล้วค่ะ
นี่ ท่านประธานเหรอเนี่ย
คุณคงเป็นผู้จัดการใหม่ที่ต้องมาพรุ่งนี้ใช่ไหม งั้นคุณคงไม่ต้องมาแล้วล่ะ คุณจำไว้นะ คนเราอ่ะมันควรจะให้เกียรติซึ่งกันและกัน คุณเอาเวลาที่คุณคอยตำหนิคนอื่น มาย้อนดูตัวคุณเองเถอะ ว่าควรปรับปรุงตัวเองตรงไหน ไม่งั้นสักวัน มันจะย้อนกลับไปหาตัวคุณเอง เชิญพวกคุณนะ กินอาหารชั้นดีของพวกคุณให้มีความสุขแล้วกัน อ๋อคุณเจน อาหารมื้อเนี้ยให้ส่วนลดเขาด้วยนะ แต่ถ้าเกิดว่าทั้งสองคนนี้ เขาไม่มีเงินจ่าย ก็ลงบิลผมไว้ได้เลย และจำไว้นะ ถึงแม้สองคนเนี้ย จะเป็นคนไร้จิตสำนึก เราก็ไม่ควรเอาเขาเป็นแบบอย่าง จำไว้
นี่พี่ฟอร์ม ถ้าเกิดว่าสืบเป็นท่านประธาน แล้วคุณเจที่ให้พี่มาทำงานที่นี่ก็เป็น รองประธานนะสิ งั้นพี่ต้องหางานใหม่แล้วแหละ
เออ รู้แล้วนะเพราะเธอคนเดียวเลยเนี่ยโอ้ย